ขั้นตอนที่สี่เราจะมาซื้อสินค้ากันนะคะ เราจะซื้อเป็นเงินสดกันก่อนค่ะ มาที่ซื้อค่ะ เลือกข้อสองซื้อเงินสดค่ะ กดเพิ่มข้อมูล ใส่เลขที่ใบซื้อสด เปลี่ยนวันที่ค่ะ เลือกรหัสผู้จำหน่าย เป็นแอมเปอร์ค่ะ ใส่รหัสสินค้า เราจะเลือกเป็นโต๊ะวางคอมพิวเตอร์ตัวที่สองนะคะ จำนวน สิบสาม ตัวค่ะ ราคาต่อหน่วย สิบสามจุดศูนย์สี่ นะคะ เป็นจำนวนเงิน หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดห้าสอง ค่ะ เสร็จแล้วกดบันทึกได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ การซื้อเงินสดค่ะ ต่อไปเราจะไปซื้อเงินเชื่อกันนะคะ มาที่ซื้อค่ะ เลือกข้อสามใบสั่งซื้อค่ะ กดเพิ่มข้อมูลค่ะ ใส่เลขที่ใบสั่งซื้อ ใส่วันที่ค่ะ รหัสผู้จำหน่าย แอมเปอร์ค่ะ รหัสสินค้า เป็นโต๊ะวางคอมพิวเตอร์ตัวที่หนึ่งนะคะ จำนวน หกสิบ ตัวค่ะ ราคาต่อหน่วย ยี่สิบ บาทค่ะ เป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาท เสร็จแล้วก็กดบันทึกได้เลยค่ะ เราจะไปรับสินค้ากันนะคะ มาที่ซื้อค่ะ เลือกข้อสี่ ซื้อเงินเชื่อ กดเพิ่มข้อมูลค่ะ เลขที่ใบรับสินค้า ใส่วันที่รับสินค้าค่ะ รหัสผู้จำหน่าย แอมเปอร์ค่ะ อ้างถึงใบซื้อสินค้านะคะ เป็นโต๊ะวางคอมพิวเตอร์ หกสิบ ตัวนะคะ แต่เราจะรับ สามสิบ ตัวก่อนค่ะ เป็นเงิน หกร้อย บาทนะคะ กดบันทึกได้เลยค่ะ ต่อไปเราจะไปจ่ายชำระหนี้กันนะคะ มาที่การเงินค่ะ เลือกข้อสองจ่ายเงิน และเลือกข้อสี่ค่ะ จ่ายชำระหนี้ค่ะ กดเพิ่มข้อมูลค่ะ ใส่เลขที่ใบจ่ายเงินนะคะ ใส่วันที่ค่ะ รหัสผู้จำหน่ายเป็นแอมเปอร์นะคะ เราจะชำระ หกร้อย บาทนะคะ ยอดเงินไม่เรียบร้อยนะคะ กดแก้ไขค่ะ ใส่ยอดเงินสดค่ะ หกร้อย บาทค่ะ กดเซฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ การซื้อค่ะ